โยสันนิสินโนวลาโพธิมุนเลมาลังสะเสนังมหันติงวิจโย สัมโพธิมากันจิงวานันตันลาญาโนโลกุตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆัง โส นันตุพนโตเตวนากาลาจาอินโตยามากาปาลาธาลานิจาคุตาสิทิมาพิธานาอาวาสาลคาติปิตามาตาปุภากาลาเตวา โมทันตุปุญญังวะคาตนาตัสมาตุมเหหิอนุโมทนา ฟังละฟังลาฟุงเตบเต้าอยู่ดานดาวเขตของธรณีแผ่นผืนไกลอากาศกว้างจักรวาลไพรพนมแผ่นดินกลมตัวทุกดาวคงเขตเต้าดานดงเร อันอยู่ในนาทีนานน้ำตุกเถื่อนธรรมสละสลีตั้งเส้นยาวันลีตั้งคีลีปะพะเตอาสุเลมากมวลมี ตั้งกุมพันกันตามพายักมาเหสีไตลามีอาเวจีทิลาเต้ายมบาล อาตุโลกังตั้งสี่องค์คานจอมเจืองเต้าที่ลาดองค์อินอมาลินจันฟ้าชากามาวาจาละอันเจิญมาตัวตั้งโคงโซลาสะฟ้าถึงพรหม มวลมากตลาบต่อเต้าเนวสัญญาอันเจิญมาปตาโมตนาลวดเป็นสักขีพยาน แห่งสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาเป็นจริงขอจุงได้นำชื่อผงข้าตั้งหลายเมื่อถวายแด่พระอินทร์เจ้าฟ้าว่าวันนี้ผู้ข้า ทั้งหลายจากได้น้อมนาบำเพ็ญตานยังสลากกาพัดเป็นตานในเทงคากาละบัดนี้ยามนี้นั่นจุงจากมีเตียงแต่ดิลีเดเตอ สาธุสาธุองกาสาคาเดสาปะเครื่องยังควรตานสหปริวานตั้งหลายอันผงคาตั้งหลายใดขอค้นหามาหือเป็นตานบัดนี้ถึงกาละสมัยอันจักเวน เกณฑ์ถึงแก่พระติทไลผ่านแผ้วพระเจ้าแก้วสามภาการอันว่าผู้ข้าตั้งหลายจุโพจุคนน้อยใหญ่ใจยิงก็จึงได้มีมาทูปุภาลาจาดวงดอกตั้งเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนและน้ำสุกันโทตกาอัมพิโลตกาอันผู้ข้าตั้งหลายขอสุมากาละวะวาสันนีเตียงแต่ดีลี แม่นว่าผู้ข้าตั้งหลายใดปมาตกายากัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังและอาลิยะปะตะตั้งสี่แม่นว่าหูแจ้งที่ใดกะตาม ดังอันก็ดียามเมื่อผู้ข้าได้ยิบหอยและห่อเนียบหลายว่าบ่ได้แตบเนื้อและแจ้งตัวร้อนว่าได้เมามัวและเฝ้าฟังและเมื่อเด็กอ่อนน้อย ให้และให้ยากินก่อนตานโลนยังบ่ได้ปองปูนไว้เป็นส่วนตีนมือด่วนยุบเอาได้มัวเมาเฝ้าฟังยามเมื่อผู้ข้า ได้ยาลูกนั่งเตียวกายยามเมื่อบ่สบายยืนเหยียดหาเปียดหน้าก้อนปาหลอนกายาได้ล่วงตอง ได้ยามาเดือดห้อนฮือหมู่เด็กขาอันล้นเล่นไปมาวิทวิ่งเต้นกำผู้พาพาย และก็นาดินหินทรายมาถูกต้องมันเดือดร้อนอยู่เสิงสาอันว่าผู้ข้าตั้งหลายก็กลัวเป็นบาปกาไปโลน ขอฮือเป็นบุญไปไปนาในจันฟ้าและอมตะมหาเนรปานนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีเดเตอ นามานิตานังสปาลิวลาตานังกาเยนะวาจานะมนะสาธาเนกุกัมมังปะกะตังมัญญายังปะสังโตสังฆมันตุโน สาธุโอกาสาคาแด่พระแก้วเจ้าทั้งสามพระการยังกี่บานงามเลืองเลือฝูงคนยังเชื่อภาษาทาสธา ถือศีลกินตานมากันตลอดเพื่อวางไปหลอดเวียงแก้วเนรปานบัดนี้ประเพณีการทำบุญสลากอันมีมามากเมื่อนานแต่อดีตการเข้าเงาดังพระพุทธเจ้าหากเทศนาว่าตานสลากนี่นามีอานิสงส์แก่กาเหตุนั้นสถา ผู้ข้าตั้งหลายตั้งไปในและภายนอกตั้งไปในไม่มีสมณะเจ้าอาลามาติมปฏิภิกขุสังฆเจ้าเป็นเก้าเป็นประธาน หนภายนอกนั้นไม่มีคณะกรรมการพ่อหลวงบ้านกำนันและศรัทธาผู้ข้า ตั้งหลายจูผู้จูคนอันเป็นมูลศรัทธาเก้าอันมีใจกุศลแผ่กว้างก็ปากันแต่งห่างดาตานก็เป็นการดีแต่เล่าดังจะขอ เล่าว่าเรื่องเก้าแต่อาตีตาอันพระสัทธาหากเทศนาว่าไว้ยังมีเมืองหนึ่งบ่ไรจื่อสาวัตถียามนั่นนา มีโลกเศษพระมุนีตนหนุ่มเท่าได้ไต่เต้าเดินจรลัดป่าดงดอนเตต้องหันเขตห้องศาลาที่พักยังอยู่ยามนั้นมีหมู่ตาลากาเด็กน้อย นับอ่านร้อยเป็นเด็กใจปากันเลี้ยงงัวควายเป็นโมตีหิมแก้วกูดงลีหันโลกศิษย์พระมุนีมาหลอดเขายังจอดอยู่ศาลา เหียมมากาตั้งแต่ยามตาวันใหญ่แดดกาจักไกเตียงกว่าเป็นตาอันว่าตาลากานั้นเล่าก็ดาห่อเขาจักกินกันเขาก็เล็งหันภิกขุยังอยู่ในแก้วกูสลา ก็ปากันนาจาออกปากว่าภิกขุมวลมากหนุ่มเท่าลอยว่าบ่ได้หับเขาและภัตตาหารบัดนี้ถึงกาละการมาไขว้ยาม กวนจักใส่ยายังเข้าบาทอาภิวาทยอเกณฑ์ถวายเพื่อฮือภิกขุสังฆเจ้าทั้งหลายมวลหมู่ได้อยู่ฉันอยู่ยาวไป เฮือบนใส่อันผเสริฐมาบังเกิดเตรียมตานแล้วก็โลกันเอาเขาอาตานฮือภิกขุตนเท่าอันนั่งลายเลี้ยงเขาก็เถียงกันอยู่ไปมา เตียนั่นนายังมีภิกขุเจ้าตนแก่เท่าอาวุโสกว่าหมู่จึงกล่าวอูกำไปว่าจากตานฮือตนใดนั้นเล่าก็ได้บุญเต้าเสมอกันอย่าได้หุนหันปันเล่น จุงเอาไม้แป้นบ่ใหญ่บ่น้อยแล้วเขียนจื่อซอยนามศรัทธาพร้อมกำผาธนาฮือชัดแจ้ง แล้วว่าเอามารวมไว้แห่งที่เดียวกันฮือได้หันว่าเป็นสลากเพื่อฮือภิกขุเจ้ามวลมากได้ฮับไตยตานแล้วด้วยพระการดังกล่าวมา ยามนั่นตาลากามวลโมก็ปากันไปสู่ไผ่พนาหาไม้แผ่นมาน้อยใหญ่แล้วเขียนชื่อใส่ไผ่มันแล้วเอามารวมกันไว้พรำพร้อม ก็ยกยืนน้อมยอถวายแก่ภิกขุตั้งหลายหนุ่มเท่ากันว่าจื่อนั้นเล่าตกตนใดก็นำปัจจัยและเข้าหอยกยื่นต่อเตตาน กับตังอาหารกอยอ้อยมากเหลือน้อยตามอันมีกันนาบัวระมวลดีเมียนแล้วบอกกาดแก้วอันใด ก็ปากันกาไก่คืนสู่ยังที่อยู่แห่งไพมันแล้วปากันบ่จ้ามีศีลหาอยู่กับตนสร้างกุศลบ่ขาดบ่พมาทลาสา อันมรณามวยมั่งจากโลกกว้างเมืองคนก็ได้เอาตนไปเกิดในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ก็โดยอานิสงส์เตรียมตันมีมากอันใดฮือเข้าสลากเป็นตาน จึงได้สุขบานคำเจ้าดังกล่าวมานี่แลนาบัดนี้ศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายตั้งยิงใจหนุ่มเทา ก็ได้หูแล้วเล่าดีหลีว่าเป็นกองดีอันผเสริฐแล้วจากไปหลอดเวียงแก้วเนรปานดับทุกในวัฏสงสารเสียงขาดบ่ไม่มาดเครื่องกา จิงอาปากันนำมายังวัตถุไตยตานย้อนเป็นอตีตการตานสลากนำมาไว้ไกลหากองตาในฐานะ ห่วงอาแก้วตั้งสามภาการจะขอถวายตานยอยืนด้วยใจจื่นยินดีแม่นภาละบุญมีอันผเสริฐใดบังเกิดโดยตามก็ขอ สมาความใฝ่หอยเป็นดังเด็กน้อยตาลากาขอบุญนำปาไปหลอดเวียงแก้วยอดเนรปาน ในอนาคตการไปนาบ่เนินจ้าจุงจักมีขอลูกศิษย์พระมุนีตนพระเสริฐเมตตาเกิดคุณนา หากมาเอายังสลากพัดดาตานตั้งหลายอันผู้ข้าตั้งหลายน้อมถวายเป็นตานนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีเดเตอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุโอกาสะมายังพันเตอิมานิสหาธุปะบุภาลาจาตานังสลากาภัตตานังมหาสลากาภัตตานังสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมัสสะสังฆัสสะสกาจังเตมะปุเจมาตุติยัมปิมายังพันเตอิมานิสหาธุปะบุภาลาจาตานังสลากาภัตตานัง มหาสลากาภัตตานังสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะสกาจังเตมะปุเจมาตติยัมปิ มายังพันเตอิมานิสหาธุปะบุภาลาจาตานังสลากาภัตตานังมหาสลากาภัตตานังสัมมา สัมพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะสกาจังเตมะปุเจมาพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโน สาลากาภัตตานังมหาสลากาภัตตานังอัมหากังทีคลตังหิตายะสุขายะยาวานิปานะปัจจโยโหนตุโนนิจจัง